ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูการอวยยศของ FIVB ล่าสุดอีกแล้วครับ ที่ได้มีการพูดถึงสาวไทยของเราอีกแล้ว อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า FIVB ติดตามข่าวสารแล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวไทยของเราตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนแข่งขัน ขณะแข่งขัน หรือว่าตอนนี้ที่จบการแข่งขันไปแล้ว เขาก็ยังคงพูดถึงสาวไทยของเรารัวๆเลยครับ ล่าสุด FIVB ก็ได้โพสต์ถึงกัปตันคนเก่งของทีมชาติไทยนะครับ อย่างพู่พรพรรณโดยได้มีการรวมคลิปช็อตเด็ด การเซตปังๆของพู่นะครับ แล้วก็อวยยศว่าพู่พรพรรณถือเป็นอีกคนสำคัญของทีมชาติไทย ที่มีส่วนทำให้ไทยชนะเซอร์เบียและจีนใน VNL ที่ผ่านมา แล้วไทยก็จะเป็นเจ้าภาพ VNL ในปีหน้านี้ด้วย นี่ก็คือโพสต์ล่าสุดของเพจหลัก FIVB นะครับ ที่ได้โพสต์ถึงพู่พรพรรณสาวไทยของเราสุดยอดมากๆครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองจริงๆ เก่งมากๆเลยครับสาวๆ ปีหน้ารวมตัวทีมชาติมันแน่ๆครับ